นี่ครับตำหมึกสายครับ พริก101 เม็ด นี่ครับ นี่ครับตำเลยครับยั่วยั่วครับ ใส่มะกอกด้วยนะครับ ดูครับนี่ดูครับนี่เดี๋ยวเอาหมึกสายมาใส่ครับทีนี้ มาชิมก่อนครับนิดนึงครับ เติมน้ำตาลนิดนึงครับเติมน้ำตาลอีกนิดนึง นี่ครับน้ำตาลครับน้ำตาลปี๊บอย่างดีเลยครับเนี่ย ใส่เข้าไป โยกครับโยกครับเนี่ย พริกเยอะไหมครับดูครับเนี่ย ซูมมาใกล้ๆหน่อยสิครับซูมมาใกล้ๆครับ เห็นความพริกครับเนี่ยนี่ครับ ซูมใกล้ๆครับพริกเยอะจริงๆครับเนี่ย รอแป๊บนึงครับเนี่ยรอหมึกสายมาก่อนครับเนี่ย ผงนัวครับใส่ผงนัวด้วยนิดนึงนิดนึงครับผงนัวครับผงนัวครับผงนัวใส่ไป นี่ครับใส่มะนาวนี่ด้วยนะครับเนี่ยมะนาวนี่ครับเนี่ยใส่ไว้ให้มีสีสันนะครับ นี่ครับโอ้ตายแล้ว <laughs> นี่ครับจะใส่ไปเลยครับเนี่ย นี่นึงครับไม่ต้องบีบมากครับ นี่ครับพอครับ แล้วก็โยกครับโยกเอ้าไม่ใช่ครับโยกตามครับตาม โอ้โห ได้ยังครับหมึกสายครับ พี่จอย โอ้โหครับนี่ดูครับมันน่ากินมากครับนี่ ดูครับนี่โอ้ ดูสีครับดูสี ตำแสบดาก EP 3โอ้ สุดยอดจริงๆครับ บีบน้ำมะนาวครับน้ำมะนาวฟืบ ฟืบ ฟืบ ใจเย็นนะครับใกล้จะเสร็จใกล้สำเร็จแล้วครับผม แล้วคุณก็เดินไปถ่ายขาหมูดิคุณวิภาการเดินมาถ่ายขาหมูแล้วเดินมาเลยครับ ไม่ต้องปิดนะครับ ถ่ายขาหมูครับ
ตำคนตำนี่แหละโอ้หน้าร้านก็
ดูหน้าคนตามนะครับคนตามครับดูหน้าคนตามนะครับโอ้ เชฟกระทะเหล็กครับอายครับเชฟกระทะเหล็กอาย ถ่ายครับถ่ายมาเรื่อยครับคุณวิภาการ มาแล้วครับถ่ายลงมาอีกครับวิภาการครับถ่ายครับยั่วยั่วยั่ว อย่างเงี้ยครับดูครับดูครับดู ฟืบโอ้หมึกสายครับเมื่อไหร่จะมาครับหมึกสาย ไม่รอหมึกสายอย่างเดียวครับหมึกสายมาก็เสร็จแล้วครับ หมึกสายมาก็เสร็จแล้วครับเนี่ย มาแล้วครับหมึกสายมาแล้วครับ หมึกสายครับนี่ครับตรงที่ผ่ากลางครับถ่ายหน่อยครับโอ้โห หมึกเด้งเด้งครับเด้งเด้ง ใส่เลยใส่โอเคครับเนี่ยโอ้โหตายแล้วมีตะไคร้ด้วยไม่เอาครับตะไคร้ออกครับ ตำครับทีนี้ตำ เข้าไปตำเข้าไป ตำเข้าไปดูครับดูครับดูนี่ครับ โอ้ สุดยอดแล้วส้มตำเยนมาเซครับนี่โอ้ครับนี่โอ้โหแล้วก็ใส่นี่เลยครับตามด้วย นี่ครับแล้วก็ใส่ไปเลยใส่เลยโอ้ ดูครับเนี่ย ดูโอ้โหดูครับ
โอ้ยจอย
ดูครับเนี่ย นะครับเตรียมใส่ครับใส่จานครับ จานของเราครับเนี่ย ดูครับจานของเรา ถ่ายด้วยครับถ่ายดีๆครับสวยๆโอ้โห ใครก็อยากกินทั้งนั้น โอ้โห ดูครับดูครับเนี่ย ดู <laughs> เดี๋ยวใครจะได้เป็นดาราในช่อง YouTube ด้วยนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะมีหนูทดลองอยู่ครับหนูทดลองครับ พริก200 เม็ดครับเนี่ย ใส่หมึกกรอบโอ้ นี่ครับนี่ครับ เอาถ่ายแล้วถ่ายแล้วครับถ่ายครับนี่ครับ สุดยอดครับสุดยอดครับ โอเคครับ stop ไปเลยครับพอแล้วครับ